สวัสดีครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องโค้งสุดท้ายเลขลับกทมงวดวันที่16ธันวา2568พี่น้อง
มึงว่าง
เลขลับนี่ เลขวิ่งนี่ เข้าทุกงวดเลยพี่น้องหลุดยากอยู่ เลขลับนี่หลุดยากได้พี่น้องเลขวิ่งแต่ว่าจับคู่บัดบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดวันที่16พฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะวันที่16พฤศจิกา เลขวิ่งนี่เพิ่นให้เป็นบนล่างพี่น้อง เลขลับกทมนี่ มันก็เข้าสีแม่นบ่ นี่ วันที่16พฤศจิกาก็เข้าสีนี่ เข้าสีเนาะพี่น้องเนาะ เข้าที่4ได้พี่น้องเด้อ บาทนี้งวดวันที่1ธันวา บาทนี้ก็เข้าฮอดบนล่างคนน่ะเลขวิ่ง เลขเพิ่นเลขวิ่งนี่หลุดยากอยู่พี่น้องสายวิ่งสายแล่นก็ได้ หลุดยากพลาดยากอยู่ ก็เข้า2เข้าตัวเน้นพร้อมเด้ เข้า2เข้าตัวเน้นพร้อมแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะพี่น้อง เลขมันออก52กับ22เนาะพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งนี่มาบนล่างเลยนะเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อม พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อบ่แม่นเลขออกแล้วมาท่าสีเอาบ่แม่นเด้ ไปก็ไปเบิ่งคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อจังคอมเมนต์มาว่า แม่นหลังหวยออกเลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอกพี่น้องจับคู่ก็หลุด2งวดเลยเห็นบ่ เลขมันออกกัน16พฤศจิกายนนั่นเลขมันออกกัน4 5บ่อันนี้มีแต่46ของเพิ่นน่ะ เห็นบ่ บัดนี้บัด เลขออก52บัดมีแต่28 29บ่เข้าพี่น้อง เนาะ มาตามมาเบิ่งกันคือเก่า สายวิ่งสายแล่นเฮา
ที่จริงอะเขาก็อาจจะไปสองคนเล่าแต่ไม่ลงเลยนี่ เราก็เลยถามว่าไปแล้วเมื่อไปที่สองคู่ ก็บอกว่า เขาก็ว่าไปบ่ได้แล้วมันว่า กินยัง
เพิ่นให้เป็นบนล่างได้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง หก หกกับเก้า เน้นหก เด่นที่หกเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งห้อหามผาด หกกับเก้าหกกับเก้าพี่น้อง หกกับเก้าเด่นที่หก ส่วนจับคู่60
มา เออมึงมาหากูก่อนเด้อเขาลงเด้อ
61 60 61พี่น้องมักบ่
นี่เด้อ เจ้าที่สอง ก็ ขาลิง
91 92เลขบ่หลายคู่หรอกพี่น้อง สี่คู่ สี่คู่บนล่างนะ แล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่6กับ9ได้ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่น ก็หลุดยากเลยพี่น้อง เลขวิ่งเลขเด่นนี่ ก็คือเอาให้เบิ่งนี่ล่ะ เห็นบ่ สิเทียบให้เบิ่งนี่เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นเข้า4เลขออกออก4 5เนาะ16พฤศจิกา1ธันวาก็ เลขวิ่งเพิ่นก็เข้า2บัดนี้เข้าตัวเน้นพร้อมเห็นบ่ เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อม ของเพิ่น อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ อ่ะพี่น้องเฮา16ธันวา2568เลขลับกทมวิ่งบนล่าง6กับ9เพิ่นเน้น6ร่อง9ส่วนตัวเน้นนี่ก็แม่น60 61นี่เป็นตัวเน้นตัวร่องก็แม่น91 92พี่น้องอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวของเก่าเทียบให้เบิ่งนำงวดที่แล้วเขาแตะเลขวิ่ง เลขวิ่งก็คือเขาบนล่างเลยล่ะเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อม สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง เอางวดนี้เพิ่นก็บ่ให้เลข3ตัว เอาให้2ตัวมันเข้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้เพิ่นบ่ให้มากก็คือบ่เอา ตามนั้นล่ะพี่น้อง คันมักก็จังจัดบ่มักเข้ากับพาน เอาคอยพี่น้องเฮามันๆเฮงๆรวยๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม